สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน เอ บี จี นะคะ ให้บอกว่ามื้อนี้คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปพิเศษนะคะพี่น้อง มาเว้าเรื่องเล่าประวัติของพ่ออีหลาน้อยอีกผู้หนึ่ง นั่นก็คือเสี่ยนนท์ พ่อแม่ของอีหลาน้อยอีกคู่หนึ่งที่แอดเพ่นเคยลงไปแล้วว่าอีหลาน้อยมีพ่อแม่จักคนนะคะพี่น้องหนึ่งในหันก็คือเสี่ยนนท์กับแม่บีนั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นพ่อแม่ของอีหลาน้อยอีกคู่หนึ่งก็แล้วกัน เพราะว่าเพิ่นได้ดูแลอีหลาน้อยโอ้ยดูแลกันนะคะ เพิ่นฮักซ้ำกันกับลูกสาว เพราะว่าเราบ่มีลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อ บอสโจก็ถือว่าอีหลาน้อยคือลูกสาวผู้หนึ่งนะคะ แต่เสี่ยนนท์ก็รับอีหลาน้อยเป็นลูกสาวอีกผู้หนึ่งคือกันนะคะ เพราะว่าเพิ่นมีลูกชายสองคนนะคะพี่น้อง และที่สำคัญก็คือเพิ่นมาเว้าประวัติของเพิ่น เพิ่นรอมื้อนี้มาสองปีแล้วพี่น้อง เพิ่นอยากเว้าให้หมู่ฟัง ว่าประวัติของเพิ่นเป็นแนวใดบอสโจก็มารู้พร้อมกันกับเฮาคือกัน บอสโจบ่รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อนเลยด้วยซ้ำนะคะ ว่าเสี่ยนนท์เป็นไผยังไง นะคะ นั่นก็คือเริ่มต้นจากที่เพิ่นอยากได้รถแห่บอสโจอยากได้รถแห่ในช่วงโควิด สามปีขึ้นหลังเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงโควิดออกทำการแสดงบ่ได้บอสโจก็ถือว่าเป็นผู้นำแนวหน้าในการเฮ็ดอ่าเอิ้นว่าเฮ็ดหมอลำออนไลน์ เฮ็ดแมวล่ามาแล้วของเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง จนในที่สุดเพิ่นก็ถือว่าเป็นผู้ประสบความสำเร็จคนแรกได้รับมาลัยออนไลน์แบบรัวๆเลยเนาะพี่น้องเนาะหลายวงหลายคณะก็อยากเฮ็ดนำก็ถือว่าเป็นผู้ริเริ่มในการเฮ็ดตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ ในเรื่องวงการหมอลำนะคะ และที่สำคัญก็คือเพิ่นอยากได้รถแห่บาดนี้ ก็เลยมีคนไปติดต่อกับเสี่ยนนท์เสี่ยนนท์เองก็บ่ทันได้ว่าสิประกาศขายดอก แต่ว่าบอกว่าบอสโจอยากได้สิขายบ่ประมาณนั้น สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นอยากได้ก็มีคนมาเว้าให้เสี่ยนนท์ฟัง ซึ่งเป็นช่วงที่เสี่ยนนท์กำลังต้องการทุนพอดี มาฟังเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเราอยากได้ทุนไปเฮ็ดหยัง เราได้ตัดสินใจขายให้บอสโจ แต่บอสโจเองก็บ่ได้คาดการณ์ว่าสิมาซื้อราคาถึงสามล้านสอง บอสโจคิดว่าสิซื้อคันประมาณสองล้านกว่า แต่จั่งใดจั่งมาตัดสินใจเอาคันนี้ คันนี้อยู่ที่สามล้านสองแสนห้าหมื่นบาทเพิ่นว่า บอสโจก็เลยเอ๊ะลังเลสิเอาบ่เอาดี เอาสิลองต่อเบิ่งเพิ่นก็เลยต่อห้าหมื่นบาท ถ้าลดบ่ได้ตรงนี้บอสโจสิย่างหนีแล้วประมาณนั้น เสี่ยนนท์เองก็เลยว่าตัดสินใจสิมาฆ่ากันอีหยังก็ตรงห้าหมื่นนี่ เสี่ยนนท์ก็เลยตัดสินใจขายให้บอสโจ พร้อมกันนี้บอสโจก็เลยตัดสินใจซื้อ และก็เลยได้พูดคุยกันไปถามอายุอานามไปไปมามาเป็นหมู่กันเกิดปีเดียวกัน เพิ่นก็เลยจับมือว่าเป็นเสี่ยวกับเฮาซะ ประมาณนั้น ก็เลยได้เป็นเสี่ยวกับบอสโจ เนาะพี่น้อง บอสโจเองก็ในฐานะว่าซื้อ เพิ่นสิซื้อรถแห่นี่เพิ่นสิซื้อไป อันไปเฮ็ดรถแห่ออนไลน์เพราะตอนนั้นยังออกทำการแสดงบ่ได้ ด้วยว่าบ่มีความรู้ด้านรถแห่ก็เลยต้องเอิ้นเสี่ยนนท์เชิญเสี่ยนนท์ไปดูแลให้ก่อนในช่วงต้นๆประมาณนั้นนะคะพี่น้อง เสี่ยนนท์กับบอสโจเพิ่นก็ได้ได้ไปรู้จักกันหลายขึ้นเพิ่นก็เลยเปิด เปิด YouTube ช่องเสี่ยเสี่ยนนท์เสี่ยวบอสโจให้ เสี่ยนนท์ก็ถ่ายเป็นแน่บ่เป็นแน่ก็ได้รับการสอนจากบอสโจจนเป็นจนเป็นงานจนถึงซุมื้อนี้ล่ะนะคะในระหว่างที่เพิ่นถ่ายทำไปเพิ่นก็ไปเจอคอมเมนต์ลบๆเข้ามาเยอะแยะมากมาย แต่ก็บ่ได้นี่บอสโจเองก็เลยชวนให้เราเฮ็ดเครื่องเสียงรับงานเครื่องเสียงซะว่าซั่น เสี่ยนนท์ก็รับงานเป็นที่เรียบร้อยสั่งของมาเป็นที่เรียบร้อยแต่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าอันเก่าก่อนของอดีตเล่าแวะเวียนกลับขึ้นมาอีกนั่นก็คือเสี่ยนนท์เคยติดยามาก่อน ยาเสพติดก็ได้แวะเวียนกลับมาหาเสี่ยนนท์อีก บ่รู้ว่าจั่งใดที่ไปที่มาแต่ความ เคยความเคย เคยเสพเคยหยังก็เลยเฮ็ดให้เสี่ยนนท์หวนกลับคืนไปอีกพร้อมกันก็มาเห็นคอมเมนต์โน่นนี่นั่นก็เลยถือว่าเป็นการใจออกว่าซั่นบาดนี้ ใจออกบอกบอสโจว่าเฮาสิบ่ไปนำแล้วล่ะสิถอยแล้วเด้อว่าซั่น บอสโจเองก็เลยเบิ่งแล้วว่าโอ้อาการแบบนี้ ถือว่าเป็นผู้เสพประมาณนั้นเราก็เลยตบไหล่ให้กำลังใจ บอสเสี่ยนนท์ว่าบ่เป็นหยังดอกเพื่อน เดินนั่นไปนำเฮานี่ล่ะจังสั่นจังสี่พาไปกินไปอยู่พาพูดคุยโน่นนี่นั่นโดยบ่ได้เว้าถึงความผิดที่เสี่ยนนท์เองเพิ่นถือว่าเพิ่นมีความผิดเพราะว่าวงของบอสโจจะ ปฏิเสธเรื่องเล่าวราวนี้โดยสิ้นเชิงบ่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าวของการพนันบ่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าวของยาเสพติด เสี่ยนนท์ก็คงจะรู้สึกละอายแก่ใจประมาณนั้นนะคะ ก็เลย บอกบอสโจว่าบ่ไปนำแล้วล่ะประมาณนั้นเพราะเจ้าของเฮ็ดโตยังยังถอยจากตรงนี้บ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเสี่ยนนท์บอสโจก็รับรู้แต่บอสโจบ่เว้าถึงเลย บอสโจพาเดินหน้าเดินงานโดยบ่เว้าถึงจุดเสียของเสี่ยนนท์แม้แต่น้อย ก็เลยเฮ็ดให้เสี่ยนนท์ประทับใจอย่างถึงที่สุด จนในที่สุดมียาอยู่ในมือถึงสามสิบเม็ดกล้าที่จะโยนถิ่ม พี่น้อง นี่คือเสี่ยนนท์ เพิ่นโยนถิ่มเพราะบอสโจเป็นผู้ให้โอกาสเรา บอสโจบ่เว้าถึงความเสียของเรา บอสโจให้กำลังใจเรา พร้อมที่จะให้เราก้าวย่างไปนำเราก็เลยตัดสินใจโยนถิ่ม หักดิบเลยพี่น้อง ไปนอนส้มอยู่สิบมื้อว่าซั่นแล้วว่าเบิ่งเราทั้งเว้าทั้งไห้พี่น้อง แอดเพนเบิ่งไปนำแอดเพนก็ไห้ไปนำณตอนนี้แอดเพนก็พยายามที่จะกดไว้บ่ให้แอดเพนไห้ เพราะแอดเพนเองถือว่าแอดเพนเป็นผู้ อินพอสมควรพี่น้องแต่ว่าฟังแล้วก็น่า น่าเห็นอกเห็นใจเรา เราได้ให้ยกให้บอสโจคือที่หนึ่งในดวงใจเรา ถ้าบอกว่าย้อนไปเบิ่งคลิปที่บอกว่าให้บอสโจเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นผู้ไปนอนเอาฤกษ์เอาชัยในคอนโดเราเป็นผู้ไปผูกคอต่อแขนก่อนผู้อื่นเลย เล่าให้บอสโจเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แอดเพนก็ได้ลงคลิปไปแล้ว นี่คือที่มาของเสี่ยนนท์พี่น้อง บอสโจเป็นผู้ให้โอกาสชีวิตใหม่กับเสี่ยนนท์ เสี่ยนนท์เว้าได้เต็มปาก บ่ว่าบอสโจสิโทรหาเวลาใดตีหนึ่งตีสองฟ้าวลุกขึ้นมารับโทรศัพท์ทันทีบ่เกินสามนาทีบอสโจก็งงอยู่นะคะนี่คือสิ่งที่บอสโจเพิ่งรับรู้ เพิ่งฮู้ว่าเสี่ยนนท์ได้ตัดสินใจแล้วก็เพิ่งฮู้ว่าบอสเสี่ยนนท์ได้โยนยาเสพติดในมือถิ่มในมือที่ไปกับบอสโจอยู่เลย บอสโจเว้าแล้วยังขนลุกเพิ่นว่า นี่คือสิ่งที่บอสโจก็เพิ่งฮู้พร้อมกันกับเฮา นะคะบอสโจคือผู้ให้โอกาสเสี่ยนนท์ บอสโจคือผู้ให้ชีวิตใหม่กับเสี่ยนนท์ นี่คือเสี่ยนนท์เว้าเต็มปากเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แอดเพนก็ได้นำมาเสนอในส่วนของความเป็นไปของบอสโจกับเสี่ยนนท์ คือพ่อของอีหลาน้อย บอสโจฮักไผเสี่ยนนท์ก็ฮักผู้นั้นนำ นี่คือความเป็นเสี่ยวของเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นเองก็รับการรับงานเดินหน้างานนำกันบ่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง นะคะบอสโจก็ให้เสี่ยนนท์รับผิดชอบรับรับตรงนี้ไป เรื่องรายดงรายได้ก็แบ่งปันกันไปแม่นบ่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นรถบัสอีกสองคันอาจจะเพิ่มรถบัสอีกก็ได้ประมาณนั้นสังกะสีล้อมอีกก็ต่างหากก็เป็นของเสี่ยนนท์คือกันนะคะนี่คือบอสโจคือผู้ให้ชีวิตใหม่กับเสี่ยนนท์เสี่ยนนท์เว้าได้เต็มปากถ้าว่าซั่นเราสิเอาเงินก้อนที่เราขาย เอ่อรถแห่นั่นไปลงเป็นเจ้ามือเว็บพนันออนไลน์พี่น้อง นี่คือความคิดของเสี่ยนนท์ ถ้าเราบ่มาลงเครื่องเสียงบ่มาเฮ็ดงานกับบอสโจเราเอาไปลงเว็บการพนัน เพราะว่าเราเป็นผู้เล่นเรามีแต่เสียแล้วว่านั่น ถ้าเราไปลงเป็นเจ้าของเว็บเราต้องได้แน่นอนนี่คือความคิดของเรา เกือบแม่นเราไปเนาะพี่น้องเนาะถ้าแม่นเราไปเราก็สิถูกจับเราเด้เขากวด กวดล้างเว็บการพนันเอากระดอแม่นบ่พี่น้องเอ้ายินดีกับบอสโจยินดีกับเสี่ยนนท์นะคะที่เพิ่นได้เสี่ยว ดีคือบอสโจสำหรับเสี่ยนนท์เพิ่นได้เสี่ยวบอสโจนะคะ บอสโจได้เสี่ยนนท์มาเคียงข้างก็เพราะว่า เพิ่นเว้าว่าเพิ่นตัดสินใจเอาเสี่ยนนท์นี่ล่ะหลายผู้หลายคนเข้ามาติดต่อเพื่อจะมาเฮ็ดเครื่องเสียงให้เราแบบสมบูรณ์แบบ แต่เราบ่เลือกเราขอเลือกเสี่ยนนท์ เพราะเราสามารถที่จะควบคุมดูแลด้วยตัวเราเราอยากได้สเปคตามที่เราต้องการ นี่คือความคิดของบอสโจ นั่นก็คือเราได้เสี่ยนนท์เป็นผู้มายางคูข้างกายของเรานะคะอ้าวท่านใดที่เขามารับชมแอดเพชรอาจสิเว้ายาวไปแน่นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณสุคนสุท่านที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดเพชรนำเด้ออย่าลืมคอมเมนต์เข้ามารัวๆเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปของแอดเพนเพื่อการนำส่งของ เอ ไอ และเป็นกำลังใจกับแอดเพนนะคะ ขอบคุณหลายคนหลายท่าน ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามคลิปของแอดเพนนะคะ ฝากขอบคุณบอสโจไปอีกนะคะ พอบอสโจเชิญติดตามรับชมคลิปถ่ายคลิปของแอดเพนบอสโจฝากช่องให้กับแอดเพนขอบบุญขอบคุณสำหรับความกรุณากรุณาของบอสโจนะคะ เชิญติดตามรับชมนะคะเฮงปังๆสุขุสุขคนนะคะ
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายว่าต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้เราอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
วิ่ง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี เจ
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ